Dek-Eng วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้การใช้คำว่ามากในภาษาอังกฤษกันค่ะ มีอยู่หลายคำเลยนะคะที่ใช้กันบ่อยๆ เช่น a lot of, much, many, so, very แล้วก็ too ค่ะคำว่ามากในภาษาอังกฤษมีอยู่หลายคำเลยนะคะ แล้วแบบนี้แต่ละคำใช้ต่างกันยังไงมาดูกันค่ะคำว่ามากในภาษาอังกฤษนะคะ ที่คุ้นเคยก็จะมี a lot of, much, many, so, too, very เรามาเริ่มกันที่ a lot of กันก่อนเลยค่ะ a lot of นะคะหมายถึงปริมาณมากหรือเป็นจำนวนมากค่ะ สามารถใช้ได้กับทั้งคำนามนับได้พหูพจน์ และคำนามนับไม่ได้ค่ะ คำนามนับได้นะคะก็คือคำนามที่เราสามารถระบุจำนวนได้นะคะ ว่ามีกี่ชิ้นกี่ตัวกี่อันนะคะพหูพจน์ก็คือมีจำนวนมากกว่า 1 นั่นเองค่ะ ส่วนคำนามนับไม่ได้นะคะ ก็คือคำนามที่เราไม่สามารถระบุจำนวนได้นะคะ เช่นพวกของเหลวต่างๆนะคะ น้ำน้ำมันนม หรือว่าพวกข้าวน้ำตาลเกลือนะคะ เป็นคำนามนับไม่ได้ค่ะ a lot of นะคะจะตามด้วยคำนามค่ะ หมายความว่ามีปริมาณที่มากนะคะ เป็นจำนวนมากค่ะ ตัวอย่างเช่น There are a lot of mangoes. มีมะม่วงจำนวนมากคำว่ามีในประโยคนี้ใช้เป็น there are มีมะม่วงจำนวนมากนะคะจำนวนมากในที่นี้เราใช้เป็น a lot of นะคะ a lot of ตามด้วยคำนามค่ะ ในที่นี้ก็คือ mangoes มะม่วงนะคะ เป็นคำนาม คำนามที่นับได้พหูพจน์นะคะ คือมีจำนวนมากกว่า 1 นั่นเองค่ะ ถ้ามีจำนวนมากกว่า 1 นะคะ เราจะมีการเติม s หรือ es ที่ท้ายของคำนั้นนะคะคำว่า mango ลงท้ายด้วยตัว o นะคะ เติมเป็น es นะคะ แสดงถึงจำนวนที่มีมากกว่า 1 นั่นเองค่ะ There are a lot of mangoes. มีมะม่วงจำนวนมาก ส่วน a lot อยู่หลังคำกริยาค่ะ คำกริยานะคะตามด้วย a lot หมายถึงเป็นอย่างมากหรือบ่อยๆ ค่ะ I cry a lot when I met him. ฉันร้องไห้เป็นอย่างมากเมื่อพบเขา I cry ฉันร้องไห้ใช่ไหมคะ a lot a lot ก็คือมากนะคะ อย่างมาก when เมื่อ I met him เมื่อฉันเจอเขานะคะ ต่อไปค่ะมาดูคำว่า much กับ many กันค่ะ many นะคะ แปลว่าจำนวนมาก ใช้กับคำนามนับได้ที่เป็นพหูพจน์เสมอค่ะ เช่น many oranges ส้มจำนวนมากนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ many จะตามด้วยคำนามนับได้พหูพจน์นะคะคำนามที่สามารถนับจำนวนได้ และมันมีจำนวนมากกว่า 1 ค่ะ ตัวอย่างการใช้ในประโยคนะคะ Are there many workers at the office today? มีพนักงานที่ออฟฟิศวันนี้จำนวนมากไหมนะคะ อันนี้เป็นประโยคคำถามนะคะว่า มีมากไหม many นะคะจะตามด้วยคำนามนับได้ที่เป็นพหูพจน์นะคะ ก็คือมีจำนวนมากกว่า 1 นั่นเองค่ะ มีการเติม s ข้างหลังคำนะคะ แสดงถึงว่ามีจำนวนมากกว่า 1 นะคะ many ตามด้วยคำนามนับได้พหูพจน์นะคะ workers พนักงานนะคะ เป็นคำนามที่นับได้นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ There are many birds in the zoo. มีนกหลายตัวในสวนสัตว์ คำว่ามีใช้เป็น there are นะคะ เพราะว่ามีจำนวนมากกว่า 1 จะใช้เป็น there are แต่ถ้ามีแค่ 1 จะใช้เป็น there is นะคะ ในที่นี้นะคะคำว่า birds เป็นคำนามนับได้ที่เป็นพหูพจน์นะคะ เพราะว่ามีการเติม s แสดงว่ามีนกมากกว่า 1 ตัวนะคะ many ตามด้วยคำนามนับได้พหูพจน์นะคะ ต่อไปมาดูคำว่า much กันค่ะ much นะคะ แปลว่ามีปริมาณมากใช้คู่กับคำนามนับไม่ได้ค่ะ ถ้าคำนามนับไม่ได้จะใช้กับ much นะคะ much ตามด้วยคำนามนับไม่ได้ ตัวอย่างเช่น We don't have much time. เราไม่มีเวลามากนะคะ We don't have ก็คือเราไม่มี much time เวลามากนะคะคำว่า time เป็นคำนามนับไม่ได้นะคะ เราใช้กับ much นะคะ ต่อไปมาดูคำว่า so และ very นะคะ แปลว่ามาก โดยเราจะวางไว้หน้าคำคุณศัพท์นะคะ หรือว่า adjective นั่นเอง เช่น She is so beautiful. หล่อนสวยมาก คำว่ามากตรงนี้นะคะใช้ so เพราะว่าอะไรคะ beautiful ที่แปลว่าสวยเนี่ย เป็น adjective นะคะ เป็นคำคุณศัพท์ บอกลักษณะค่ะ บอกลักษณะว่าสวย สวยมากนะคะ ใช้ so หรือใช้ very ก็ได้นะคะ She's very beautiful แบบนี้ก็ได้นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ That house is so big. บ้านหลังนั้นใหญ่มากนะคะคำว่า big ที่แปลว่าใหญ่ เป็น adjective นะคะ เป็นคำคุณศัพท์ บอกลักษณะนะคะ ลักษณะใหญ่นั่นเอง ดังนั้นเราใช้คำว่า so นะคะ That house is so big. บ้านหลังนั้นใหญ่มาก คำสุดท้ายนะคะคำว่า too too จะแปลว่ามากเกินไปนะคะ เราวางไว้หน้าคำคุณศัพท์ หรือว่าคำกริยาวิเศษนะคะ ที่ต้องการขยายค่ะคำคุณศัพท์ก็คือ adjective ใช่ไหมคะ เป็นการบอกลักษณะนะคะ สูงต่ำดำขาว หรือพูดถึงความรู้สึกนะคะคำกริยาวิเศษนะคะ ก็คือคำที่เอาไว้ใช้ขยายคำกริยาคำคุณศัพท์นะคะ หรือว่าคำกริยาวิเศษด้วยกันเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างการใช้ too ในประโยคนะคะ This coffee is too hot. กาแฟนี้ร้อนเกินไป ถ้าร้อนเกินไปนะคะ เราใช้คำว่า too too นะคะ วางไว้หน้าคำคุณศัพท์ คำคุณศัพท์หรือ adjective ก็คือคำว่า hot ที่แปลว่าร้อนนะคะ เป็นการบอกลักษณะว่าร้อนนะคะ ร้อนมากเกินไปก็ใช้เป็น too hot อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ This skirt is too big. กระโปรงตัวนี้ตัวใหญ่เกินไป เกินไปนะคะ ใช้คำว่า too คำว่า big เป็นคำคุณศัพท์นะคะ เป็น adjective เราวางคำว่า too เนี่ยไว้หน้าคำคุณศัพท์ค่ะ ก็คือ too big ใหญ่เกินไปนะคะ